สวัสดีเจ้า วันนี้เราจะมาบอกวิธีการปอกละมุดแบบสมัยโบราณกันนะเจ้า ละมุดเป็นผลไม้ไทยที่มีมาแต่โบราณนะเจ้า เป็นผลไม้ที่มีรูปทรงกลมรีนะเจ้า เป็นมีเปลือกบางเนาะ แล้วก็ เอ่อ ผิวสีน้ำตาลนะเจ้า ตังในก็จะเป็นสีน้ำตาลอมเหลืองเนาะ สมัยก่อนเปิ้นจะผ่าครึ่งเอาเมล็ดออกนะเจ้าก่อนรับประทาน รสสัมผัสของเนื้อละมุดก็จะเป็นเนื้อทรายนะเจ้า มีรสหวานถ้าเปิ้นสุกแล้วเนาะ จะมีรสหวาน เราก็จะผ่าครึ่งโดยการหั่นซิกแซกตรงกลางลูกแบบนี้นะเจ้า แล้วเราก็จะได้ละมุดออกมาเป็นสองซีก ดูดูไปก็คล้ายๆดอกทิวลิปนะเจ้า คนสมัยโบราณนี่จ้างคิดจ้างทำแต๊ๆเจ้า แล้วเราก็ค่อยๆดึงกลีบของผลไม้ที่เราปอกเนี่ยนะคะ ออกจากกันนะเจ้า ก็จะค่อยๆดึงออกมาแบบนี้นะเจ้า เห็นก็จะเห็นเมล็ดของละมุดนะเจ้า เราก็ค่อยๆเอาปลายมีดเขี่ยเอาเปิ้นออกไปเนาะ ก็จะได้ความงามเหมือนดอกทิวลิปเจอี้นะเจ้า ละมุดเป็นผลไม้ไทยที่ให้ความหวานมีน้ำตาลสูงเนาะ น้ำตาลในเลือดสูงก็บ่ควรรับประทานนะเจ้า ควรหลีกเลี่ยงนะเจ้า ประโยชน์และสรรพคุณของละมุดมีดังนี้เนาะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ยับยั้งสารก่อมะเร็งเจ้า บำรุงผิวพรรณให้อ่อนเยาว์ อุดมไปด้วยวิตามินซีที่ช่วยแก้ไข้หวัดได้ตัวนะเจ้า สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงนะเจ้า ละมุดบ้านเฮานี้เป็นอาหารหรือผลไม้ที่มีประโยชน์แต๊ๆนะเจ้า วันนี้เราก็มีเรื่องของละมุดมาฝากกันตะอีนะเจ้า
ฝากจ้วยกดติดตามและสั่นกระดิ่งให้ตวยนะเจ้า เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า